รู้หรือไม่ว่าค่าเงินบาทอ่อนคืออะไร แล้วมีใครที่ได้หรือเสียประโยชน์จากเรื่องนี้บ้าง วันนี้มาดูคำตอบกันค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 28 กันยายน 2565 ค่าเงินบาทเปิดตลาดทยอยปรับตัวลดลง และอ่อนค่าลงมาแตะที่ 38 บาทต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนับว่าเป็นระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ 16 ปี โดยส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการที่สหรัฐขึ้นดอกเบี้ยเพื่อลดเงินเฟ้อ จึงทำให้เงินไหลกลับ และทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่า กดดันให้เงินสกุลอื่นๆอ่อนค่าลง รวมถึงเงินบาทของไทย ทั้งนี้ค่ะหลายคนยังคงสงสัยค่ะว่า แล้วเงินบาทอ่อนคืออะไร และมีใครบ้างที่ได้รับประโยชน์ หรือเสียประโยชน์จากเรื่องนี้ วันนี้ Mono29 News สรุปคำตอบมาให้ดังนี้ค่ะ ค่าเงินบาทอ่อนนะคะ ก็คือการที่เราใช้เงินบาทมากขึ้น ในการแลกเงินสกุลอื่นในจำนวนที่เท่าเดิม ตัวอย่างเช่นค่ะ เมื่อวันที่ 28 กันยายน ปี 64 เราใช้เงิน 33.64 บาท ก็สามารถแลกเป็นเงินดอลลาร์ได้ 1 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าปัจจุบันค่ะ ในวันที่ 28 กันยายน ปี 65 เราต้องใช้เงินบาทถึง 38.25 บาท จึงจะสามารถแลกเงินได้ 1 ดอลลาร์ แล้วใครล่ะที่ได้ประโยชน์จากการที่ค่าเงินบาทอ่อนลง 1 ก็คือผู้ส่งออกค่ะ มีการนำรายได้ที่เป็นเงินสกุลต่างประเทศมาแลกเป็นเงินบาทได้มากขึ้น 2 คือคนที่ทำงานต่างประเทศนำรายได้ที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศมาแลกเป็นเงินบาทได้มากขึ้นเช่นเดียวกัน และ 3 ค่ะคือผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวที่รับเงินสกุลต่างประเทศ ก็มีการนำรายได้มาแลกเป็นเงินบาทได้มากขึ้น แล้วใครที่เสียประโยชน์จากเรื่องนี้บ้างนะคะ 1 ก็คือผู้นำเข้า เพราะว่ามีการเพิ่มต้นทุนการนำเข้าสินค้า เพราะราคาสินค้าจากต่างประเทศแพงขึ้น 2 ก็คือประชาชนอย่างพวกเราค่ะ ซื้อสินค้าและบริการจากต่างประเทศที่แพงขึ้น 3 ผู้ลงทุนค่ะ นำเข้าสินค้าทุนแพงขึ้น เช่นเครื่องจักรหรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ และสุดท้ายผู้เป็นหนี้กับต่างประเทศค่ะ มีภาระหนี้เพิ่มขึ้น เพราะว่าใช้เงินบาทมากขึ้นในการชำระหนี้สกุลเงินต่างประเทศ ขณะเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงิน โดยนายปิติดิษยทัตเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย แถลงผลการประชุมว่าคณะกรรมการนะคะ ก็มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 0.25 ต่อปี จากร้อยละ 0.75 เป็นร้อยละ 1 ต่อปี โดยให้มีผลทันทีค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อแก้เงินบาทอ่อน อีกทั้งยังมีการประเมินว่าเศรษฐกิจไทยยังมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่อง แต่มีความเสี่ยงจากเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น จึงเห็นควรให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพื่อเข้าสู่ระดับที่เหมาะสมกับการขยายตัวของเศรษฐกิจอย่างมีเสถียรภาพในระยะยาวค่ะ